ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา นราทัศน์เพลินตา ปาโจตรึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทอง ลองกองหอมหวาน นราธิวาสเดิมเป็นหมู่บ้าน ชื่อมะนาลอ คำว่านราธิวาสหมายถึงที่อยู่อันยิ่งใหญ่ของประชาชน จังหวัดนราธิวาสมีขนาดพื้นที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ไร่ ประกอบด้วย สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบล ห้าร้อยแปดสิบเก้า หมู่บ้าน หนึ่ง อบจ สิบหก เทศบาล เจ็ดสิบสอง อบต มีประชากรกว่า เจ็ดแสน คน เป็นชายร้อยละ สี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ และเป็นหญิงร้อยละ ห้าสิบจุดห้าศูนย์ ประชากรจังหวัดนราธิวาสนับถือศาสนาอิสลาม ประมาณร้อยละ แปดสิบสอง นับถือศาสนาพุทธ ประมาณร้อยละ สิบเจ็ด นับถือศาสนาคริสต์ และศาสนาอื่นๆอีกประมาณร้อยละหนึ่ง ประชากรใช้ภาษาพูดหลากหลาย เช่นภาษามาลายูถิ่น ภาษายาวี ภาษาเจ๊เห และภาษาไทย สภาพภูมิประเทศของจังหวัดประมาณ สองในสาม ของพื้นที่ทั้งหมด เป็นป่าและภูเขา มีภูเขาหนาแน่น แถบทิศตะวันตกเฉียงใต้ จดเทือกเขาสันกาลาคีรี ซึ่งเป็นแนวกั้นพรมแดนไทยมาเลเซีย ลักษณะของพื้นที่มีความลาดเอียงจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก พื้นที่ราบส่วนใหญ่มีบริเวณติดกับอ่าวไทย และที่ราบลุ่มบริเวณแม่น้ำสี่สาย คือแม่น้ำสายบุรี แม่น้ำ BANGNARA แม่น้ำตากใบ และแม่น้ำสุไหงโกลก มีพื้นที่พรุจำนวนประมาณ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ไร่ สภาพภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมเขตร้อน แบ่งเป็นสองฤดู ได้แก่ฤดูฝนและฤดูร้อน จังหวัดนราธิวาสเป็นจังหวัดชายแดนที่เชื่อมกับรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย ทั้งทางบกและทางน้ำ มีเขตแดนติดต่อกันยาวประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตร จังหวัดนราธิวาสมีด่านชายแดน เชื่อมกับรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย สาม ด่าน คือด่านศุลกากรสุไหงโกลก ด่านศุลกากรตากใบ และด่านศุลกากรบูเกตา ที่เป็นประตูสู่อาเซียน ผ่านทางทิศตะวันออกของประเทศมาเลเซีย ซึ่งเชื่อมต่อการค้าการลงทุน และการท่องเที่ยวมีมูลค่าการค้าขายชายแดนปีละประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่ร้อย ล้านบาท จังหวัดนราธิวาสมีศักยภาพสำคัญในการพัฒนาจังหวัดด้านต่างๆประกอบด้วย ด้านการคมนาคม จังหวัดนราธิวาสมีการคมนาคมที่สะดวก ครอบคลุม ทั้งทางบก มีเครือข่ายถนนที่เชื่อมโยงสู่ทางระเบียงเศรษฐกิจ ด้านทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และเชื่อมกับประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ทางรางมีเส้นทางรถไฟ จากกรุงเทพจรดชายแดนรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย ทางน้ำมีท่าเรือเชิงพาณิชย์ ขนส่งสินค้าภายในประเทศและต่างประเทศ ทางอากาศมีท่าอากาศยานนราธิวาสที่ให้บริการ บินตรงระหว่างจังหวัดนราธิวาสกับกรุงเทพ วันละ สองถึงสาม เที่ยวบิน มีผู้โดยสารปีละกว่า สองแสน คน ด้านการศึกษามีการจัดการศึกษาหลายระดับ แยกเป็นส่วนที่รัฐบาลดำเนินการ คือตั้งแต่ก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น ตอนปลาย อาชีวศึกษา ไปจนถึงระดับอุดมศึกษา ซึ่งมีสถานศึกษาสองแห่ง คือมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ สอนในระดับปริญญาตรี และปริญญาโท วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส สอนในระดับต่ำกว่าปริญญาตรี อีกทั้งยังมีโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม สถานศึกษาปอเนาะ และศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด ที่ภาคเอกชนดำเนินการ ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานรัฐ เศรษฐกิจโดยทั่วไปขึ้นอยู่กับผลผลิตทางด้านการเกษตรเป็นสำคัญ พืชเกษตรกรรมที่สำคัญ และเป็นอาชีพหลักของชาวนราธิวาส ได้แก่ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ข้าว ผลไม้ เช่น ลองกอง ทุเรียน มังคุด เงาะ สัตว์เศรษฐกิจที่นิยมเลี้ยงโดยทั่วไป ได้แก่โคเนื้อ กระบือ แพะ แกะ ไก่ และเป็ด ส่วนใหญ่เลี้ยงเพื่อการบริโภคในครัวเรือน ส่วนที่เหลือจำหน่ายเป็นรายได้เสริม โดยมีอาชีพหลักคือการทำสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน สวนมะพร้าว ประมง และการเลี้ยงสัตว์ จึงทำรายได้ให้จังหวัดเป็นอันดับหนึ่ง การค้าขายและการบริการทำรายได้เป็นอันดับสองรองลงมานราธิวาส ดินแดนแห่งความเชื่อและความศรัทธาของหลายศาสนา หลากหลายวัฒนธรรม ซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ทั้งพุทธ คริสต์ อิสลาม และจีน หากคุณได้มาสัมผัสก็ต้องประทับใจไม่รู้ลืม นราธิวาส พลาดได้ไง